ใจเพื่อสมุนไพรลดสารเคมีชีวีจะปลอดภัยนะเจ้า ตั้งกำลังเกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
บดีลืมนะเจ้ามาพบกับหน้าสีเขียวครอบครัวมกหลังโควิด สิบเก้า เริ่มวันเสาร์ที่สองกรกฎาคมนี้กับหน้าสีเขียวครอบครัวมกสปะของดีบ้านเฮาตึงก้าไม้พันดีผักปลอดสารพิษนวัตกรรมท้องถิ่นผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆเกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมกผลิตเองจำหน่ายเองราคาเป็นกันเองกู้วันเสาร์แปดโมงเช้าเป็นต้นไปที่สถานีวิทยุมกเชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บ้านแม่แก้ดน้อยตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่โทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปดแล้วพบกันนะเจ้า
อยู่อย่างพอ เพียงหาเลี้ยงตั้งต้องตั้งปาก องค์ป่อทรงฝากพระราชดำรัส ฮือมา ในนามีข้าวในน้ำมีป่า มันหิมันหาเงินคำไหลมา บ่ขาด
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตันปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเหมือนเช่นเคยกู้วันจันทร์และวันการหกโมงเกิงแผ่วเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ในระบบ AM Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็เข้าฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เจ้า ช่วงนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมกันนิดน้อยนะเจ้าจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ระดมทุนขอฮับทุนสนับสนุนเพื่อช่วยเหลือทหารและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความบ่สงบชายแดนไทยกัมพูชาดร.ดำรงศรีพระรามรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อู้ว่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มก.ร่วมกับมูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนช่วยเหลือทหารเจ้าหน้าที่ประชาชนและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความบ่สงบชายแดนไทยกัมพูชาโดยการระดมทุนขอให้บริจาคเงินเพื่อนำไปซื้อสิ่งของจำเป็นรวมถึงเครื่องอุปโภคบริโภคยาและเวชภัณฑ์สำหรับการรักษาพยาบาลเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์โดยผู้บริจาคสามารถนำใบเสร็จรับเงินไปลดหย่อนภาษีได้หนึ่งเต้าสามารถบริจาคเงินผ่านช่องทางต่างๆดังนี้ผ่านทางธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บัญชีมูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เลขที่บัญชี สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง เก้า สองหรือธนาคารไทยพาณิชย์สาขามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนกรุงเทพบัญชีมูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เลขที่บัญชี สอง สาม ห้า สอง ศูนย์ สี่ สาม แปด เก้า ห้าส่งสำเนาสลิปโอนเงินที่อีเมล เค ยู ฟาว แอท จีเมล ดอท คอม หรือตั้ง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า ศูนย์ สี่ หรือติดต่อเจ้าหน้าที่มูลนิธิคุณปวีรัตน์เลาหะบุรณกิจโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า ศูนย์ สี่ นอกจากนี้ยังสามารถสแกน คิว อาร์ Code จากโปสเตอร์ลดหย่อนได้หนึ่งเต้าส่งตรงถึงกรมสรรพากรโดยบ่ต้องออกใบเสร็จมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ขอส่งกำลังใจและความห่วงใยถึงทหารเจ้าหน้าที่ประชาชนและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความบ่สงบชายแดนไทยกัมพูชาขอให้ทุกคนปลอดภัยและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงอย่างไวก็เป็นข่าวจากผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุพรสุวรรณวจกสิกิจผู้อำนวยการใหญ่รักษาการผู้อำนวยการสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เจ้า อาเช้าช่วงนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่าในรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า ท่านฟังเจ้าตอนนี้เราอยู่กับคุณปิยการศรีสุวรรณนะเจ้าเป็นพนักงานพัฒนาธุรกิจธกส สาขาเชียงใหม่นะเจ้าก็มาอู้คุยกับท่านผู้ฟังเกษตรกรครอบครัวมก.ป้าอุ้ยแม่อุ้ยกันทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกกับทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์หับในที่ดำเนินรายการนะเจ้าวันนี้เรามารู้จักโครงการที่เปิ้นพยายามที่จะให้เกษตรกรเปิ้งตัวเก่านะเจ้าตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้าทางด้านชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะเจ้าเป็นความรู้ที่เปิ้นพยายามให้เกษตรกรเปิ้งตัวเก่ามีรายละเอียดจะใดพ่องนะเจ้ารวมถึงแห่งโครงการหนึ่งก็คือ เอส เอ็ม เอ อี เกษตรการเป็นผู้ประกอบการนะเจ้าดอกเบี้ยร้อยละสี่ต่อปีถ้าเข้าร่วมโครงการนี้เปิ้นจะต้องมีการพยายามที่จะขับเคลื่อนจะใดตั้งแต่การผลิตการแปรรูปสู่การตลาดนะเจ้าไปขอความรู้กับเปิ้นกันดีกว่ากับคุณปิยการศรีสุวรรณพนักงานพัฒนาธุรกิจลูกค้าธกส สาขาจังหวัดเชียงใหม่สวัสดีเจ้าคุณปิยการศรีสุวรรณเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังอาจะขอเรียกแทนตัวเก่าว่าน้องซีจะได้นะเจ้า
เจ้า เชิญ
ก็วันนี้กับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่จะได้มาให้ความรู้กับท่านผู้ฟังเนาะ ในนามตัวแทนของธกสนะเจ้า ก็ก่อนอื่นก็น้องก็เป็นสินเชื่อเนาะถ้าถ้าเป็นเจ้าบ้านนะเจ้าก็จะฮ้องหัวหน้าสินเชื่อนะเจ้า วันนี้ถามว่าจะมาให้ความรู้อย่างไรนะเจ้า ก็เดิมธกสเฮาเนี่ยก็อยู่ลูกค้าหลักของเฮาก็คือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกคนทั่วประเทศและเจ้า เดิมเฮาก็ให้แค่สินเชื่อกับลูกค้าเกษตรกร โดยที่เปิ้ลก็ไปผลิตของเปิ้ลแล้วก็มากู้เงินแล้วเอาไปบริหาร แต่จากสภาวะเศรษฐกิจที่มีการเปลี่ยนแปลงนะเจ้าทำให้จะเห็นภาพรวมว่าเอ๊ะทำไมเกษตรกรยิ่งทำยิ่งจนยิ่งบ่มีเงินเนาะ เราก็เลยมาเปลี่ยนแนวคิดว่าแทนที่เราจะให้แค่เงินทุนเพื่อไปลงทุน เราก็เลยเปลี่ยนแนวคิดโดยการมาให้ความรู้ควบคู่ไปกับการลงทุน โดยที่ลูกค้าบ่ใช่ว่าเอาเงินมาไปซื้อปุ๋ยยามาปลูกแล้วก็ไปขาย สุดท้ายราคาปลายทางขึ้นอยู่กับพ่อค้าคนกลาง ซึ่งเกษตรกรบ่สามารถจะควบคุมตรงนี้ได้เลย เราก็เลยมีแนวคิดที่จะกลับไปให้ความรู้กับลูกค้าก่อนที่เราจะจ่ายสินเชื่อ โดยที่ว่าลูกค้าจะต้องพึ่งพาตัวเองได้อันดับแรก อันดับสองก็คือลูกค้าจะต้องมีตลาดนำการผลิต การที่เราลงไปทำเรื่องชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง ตามหลักของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็คือถามว่าธกส.บ่ได้อยากจะให้แค่เงินทุน แล้วได้รับกำไรก็คือดอกเบี้ย เราบ่ได้ต้องการตรงนั้น เราต้องการจะให้ลูกค้าอยู่ได้ โดยที่เรารู้อยู่แล้วว่าเกษตรกรบ่ได้มีเงินทุนในการที่จะมาทำเกษตร เราก็เลยช่วยสนับสนุนในเรื่องของเงินทุน โดยที่เราต้องให้ความรู้ว่าเอาเงินไปลงทุนแต่ไม่ได้ซื้อปุ๋ยยาอย่างเดียว แต่ลูกค้าจะต้องเอาความรู้ที่มีมาปรับปรุงประยุกต์ใช้ในการสร้างต้นของว่าสร้างแนวคิดที่จะแบบพึ่งพาจากแค่สารเคมี โดยการเอามาหมักปุ๋ยใช้เองเนาะส่วนหนึ่งนะคะ พอหลังจากตรงเนี้ยลูกค้ามีการผลิตละ ผลิตสินค้าเกษตรออกมา สุดท้ายจะต้องไปพึ่ง พึ่งพ่อค้าคนกลางเพื่อตั้งราคา ได้เท่าใดก็ขายตามนั้น สุดท้ายลูกค้าก็บอกว่าขาดทุนบ่มีเงินมาส่งคืนธกสละ เพราะผลราคาผลผลิตตกต่ำเนาะ ดังนั้นเราก็เลยมองว่าเอ๊ะแล้วการที่เราให้ทุนลูกค้าไป ลูกค้าเอาไปทำกับเกษตรจริงไหม เอาไปทำอะไรอย่างห้อง เราก็เลยมีแนวคิดเห็นส่วนหนึ่งว่าเราต้องไปให้ความรู้ในเรื่องการทำบัญชีครัวเรือน ว่าลูกค้าจะต้องรู้ว่าเงินวันหนึ่งมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง แล้วขายสินค้าอะไรบ้าง การทำบัญชีครัวเรือนถามว่าสำคัญไหม หลายๆคนอาจจะมองว่าเสียเวลาในการลงบัญชี แต่บัญชีครัวเรือน จะเป็นสิ่งที่บอกว่า รายจ่ายของลูกค้าข้อไหนที่บัตรจำเป็นกับการ ในการดำรงชีวิตประจำวันเนาะ ก็จะสามารถที่ลดค่าใช้จ่ายทำให้เพิ่มรายได้เกิดขึ้น อันนี้คือส่วนหนึ่ง แต่ว่าค่าใช้จ่ายตรงนั้นเราเราบอกอู้ถึงเนาะ อาจจะไปพาดพิง แต่ถ้าอู้ตลกก็คืออย่างเช่นค่า ค่าหวยหรือว่าค่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้า
ถ้าลูกค้ามีการ บันทึกก็จะทำให้เห็นได้ว่า มีรายจ่ายตัวไหนที่ไม่จำเป็นตัดออกได้ ทำให้ลูกค้าจะมีรายได้มากขึ้น ตรงนี้คือส่วนหนึ่งที่เราเอาไปเติมค่ะ ในเรื่องของบัญชีครัวเรือนเนาะ
เจ้า เจ้า
หลังจากนั้นตรงนี้อาจจะเป็นพื้นฐาน แต่ต่อมา คือธกส จะอยู่ได้ก็คือลูกค้าต้องอยู่ได้ ด้วยโลกที่เปลี่ยนแปลงไปแบบก้าวกระโดดทำให้ธกสหรือว่าธนาคารก็ต้องมีการปรับตัว แล้วก็ต้องเชื่อมโยงไปถึงลูกค้าเกษตรกร ถามว่าแล้วเราจะเปลี่ยนยังไง ธกสอยู่กับ ลูกค้ามาตอนนี้ก็เข้าปีที่ห้าสิบเจ็ดละ ถ้าถามว่าลูกค้าตั้งแต่รุ่นแรกที่มาอยู่กับเรา ตอนนี้เปิ้ลก็คงอายุบ่ต่ำกว่าหกสิบ
<laughs>
โดยส่วนใหญ่เนาะ
เจ้า เจ้า
ดังนั้นทำ ทำให้เราจะต้องปรับตัวว่าแล้วจะทำยังไง ที่เกษตรกรจะจะอยู่คู่กับประเทศไทยได้ แล้วธนาคารจะจะอยู่กับเกษตรกรได้ โดยการมีออกผลิตภัณฑ์ค่ะ ตอนนี้ก็ถามว่ามีอะไรแต่จะเคยได้ยินคำว่า New Gen Smart Farmer Young Smart Farmer ตรงเนี้ยเพื่อสร้างโอกาสเติบโตทางธุรกิจ ทำให้ลูกค้าเนี่ยจากรุ่นรุ่นพ่อเนาะรุ่นคุณพ่อ ตอนเนี้ยลูกก็โตมาละ แต่เห็นว่าเราอ่อนปัจจุบัน บ่ได้มีการเรียนจบและไปทำงานมีเงินเดือน เราอ่อนโดยส่วนใหญ่จะกลับมาทำเกษตร แต่เป็นเกษตรแบบทฤษฎีใหม่หรือว่าเกษตรแบบใหม่ แบบมีนวัตกรรมเนาะ
เจ้า
ถามว่าแล้วผลิตมาขายข้าวให้โรงสี แต่เด็กรุ่นใหม่จะมองว่า ทำยังไงถึงจะขายข้าวได้ราคาแพงขึ้น ขายออนไลน์ ขายผ่านไลฟ์สด หรืออะไรแบบนี้ทำให้จากข้าวกิโลละห้าหกบาท กลับกลายเป็นข้าวที่มูลค่า แปดสิบบาทต่อกิโลทำยังไง คือเราอ่อนรุ่นใหม่เขาจะมีหัวในเรื่องนี้ ดังนั้นธกสก็เลยเปลี่ยนใหม่ว่าอ่ะงั้นเราเปลี่ยน
เจ้า
เปลี่ยนให้มีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนตัวลูกค้าเนาะ จากรุ่นคุณพ่อ
เจ้า
ตอนเนี้ยเพิ่งเปลี่ยนมาเป็น Young Smart Farmer เอาละอ่อนเข้ามาเป็นลูกค้าละ
เกษตรกรรุ่นใหม่อีเนาะเจ้า
เจ้า
เน้นกลุ่มนี้นักขึ้นเนาะ
ใช่ก็ทอง
เจ้า
เจ้า ก็คือเขาก็จะเปลี่ยนเป็นลูกค้าที่เป็น เด็กจบใหม่หรือว่าละอ่อนที่ กลับจากกรุงเทพมาอยู่ละมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ที่ ทำทำไร่ทำสวนเนาะ
เจ้า
ละอ่อนเจ้าพอมีตรงนี้มาปุ๊บอ่ะให้เด็กมาเปลี่ยนกับคุณพ่อเราก็มีโครงการ ก็คือสินเชื่อเสริมแกร่ง เอส เอ็ม อี ซึ่งให้อัตราดอกเบี้ยร้อยละสี่นะเจ้าแต่โครงการก็ใกล้จะหมดแล้วนะ แต่จะถึงมีนาหกเจ็ดเนาะการสิ้นสุดโครงการนี้นะเจ้า
เจ้า
ถามว่าแล้วโครงการนี้พิเศษอย่างไรแล้วคนอื่นจะกู้ได้ก่อเนาะโครงการต้องบอกเลยว่าเป็นสินเชื่อเสริมแกร่ง เอส เอ็ม อี เกษตร นะ เงินกู้ขั้นต่ำอยู่ที่ สองแสน บาทสูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยล้านบาทเนาะแต่ก็รวมทุกวงเงินนะเจ้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวัตถุประสงค์การกู้เงินหรือว่า เงื่อนไขต่างๆก็จะขึ้นอยู่กับของวิธีปฏิบัติของธนาคารนะเจ้าส่วนหนึ่งแต่อยากจะเชิญชวนให้ ลูกค้าที่สนใจเข้ามาสอบถาม ได้ที่ธกสทุกสาขาใกล้บ้านนะเจ้าเพราะธกสเราจะมีทุกอำเภอเนาะ
เจ้า
สามารถติดต่อได้เลย ตรงนี้
อืม
ก็แล้วมันจะมี มีแอปพลิเคชันนะเจ้าถ้าหากว่า น้องอาจจะอู้ได้หมดเพราะโครงการค่อนข้างเยอะแล้วรายละเอียดค่อนข้างเยอะก็อยากจะเชิญชวนนะเจ้า ให้ท่านผู้ฟังเนาะเพิ่นฮ้องว่าโหลดแอปพลิเคชันนะเจ้า ชื่อว่า เอส เอ็ม เอ อี Go นะเจ้า เอส เอ็ม เอ อี แล้วก็ จี โอ จะอยู่ในแอปพลิเคชันถ้ามี Apple นะมันก็จะอยู่ในแอปพลิเคชันแอป แอปแอปของโทรศัพท์ไปเลยจะสามารถดาวน์โหลดได้ฟรี เจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันการใช้งานมีศูนย์รวบรวมความรู้ต่างๆนะเจ้ามีการสนับสนุนสินเชื่อมีหลักสูตรการอบรมมีเครือข่ายพัฒนาความรู้มีข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆมีผลิตภัณฑ์ของธนาคารนะเจ้า ก็สามารถเข้าไปดูในแอปพลิเคชันได้เลยนะเจ้า
เจ้า เจ้า ย้ำแหมกำแล้วเจ้าแอปพลิเคชัน
อ๋อ
เจ้า
อ่าแอปพลิเคชันนะเจ้าตัว S M A E แล้วก็เว้นวรรคคำว่า Go ค่ะ G O ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันของธนาคารนะเจ้า
เจ้า แต่อันเองนะเจ้าก็สามารถจะเข้าไปเรียนรู้ได้ว่าโครงการ
เจ้า
เอส เอ็ม เอ อี เกษตรนั้นเป็นจะใดเนาะ คนรุ่นใหม่ที่อยากจะมาทำเรื่องของธุรกิจเพื่อเป็นผู้ประกอบการนะเจ้า
เจ้า
ตั้งแต่การผลิตการแปรรูปสู่การตลาดขายออนไลน์ตัวเองเนาะ
เจ้า
ดอกเบี้ยร้อยละสี่ต่อปีด้านเองก็ลองเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
เจ้า
เอส เอ็ม เอ อี แล้วก็
Go
Go
G O ก็ G O Go ค่ะ สามารถจะดาวน์โหลดได้เลย
G O เจ้า G O
ค่ะ ค่ะ ตัว T นะเจ้า
เจ้า เจ้า
ที่แปล ว่าไปเนาะ
G O Go แปลว่าไปเนาะ
<laughs> Go แปลว่าไปเจ้า
เจ้าเอาละอันนี้เป็นโครงการหนึ่งที่เราอยากจะอันต้องปรับตัวเนาะเมื่อโลกมันเปลี่ยนแปลงเราจะปรับตัวอย่างไรเมื่อลูกหลานปีกมาช่วยพ่อแม่ทำการเกษตรนะเจ้าเราก็จะต้องปรับตัวเนาะคนรุ่นใหม่ยัง smart farmer เกษตรกรรุ่นใหม่ก็เข้ามาช่วยเหลือพ่อแม่เปิ้นมีหัวในเรื่องของการค้าการขายแล้วก็เก่งในเรื่องของระบบสารสนเทศเรื่อง ไอ ที นะเจ้าก็ให้ลูกหลานเข้ามาช่วยเนาะอันนี้ธกสเราก็มีโครงการนี้ที่จะพยายามขับเคลื่อนงานนะเจ้าก็คือนอกจากอ่านให้ความรู้เรื่องบัญชีครัวเรือนเรื่องของการตลาดนำการผลิตก็ยังมีโครงการที่จะคือเปิ้นเปิ้งตัวเก่ามีโครงการ
เจ้า
เอส เอ็ม เอ อี เกษตรธกสนะเจ้าแถมส่วนหนึ่งที่อันอยากจะให้คุณปิยการศรีสุวรรณในฐานะเป็นพนักงานพัฒนาธุรกิจธกสเนาะสาขาจังหวัดเชียงใหม่เฮาเนาะพูดถึงเรื่องของเกษตรชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนาะที่พยายามให้เปิ้นเปิ้งตัวเก่านั้นตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้ารูปแบบหนึ่งที่เราพยายามให้เปิ้นให้ความรู้ก็คือเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานอยากจะให้เล่าตรงนี้แหมสักน้อยได้กะเจ้า
เจ้า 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 อ๋อเจ้าก็คือว่าเดิมทีเนาะ ด้วยบุคลิกของ เกษตรกรไทยเนี่ยค่ะเดิมเพิ่นจะปลูกแค่พืชเชิงเดี่ยวค่ะอย่างเช่นถ้าเป็นตังเหนือก็ปลูกข้าวปลูกข้าวเนาะข้าวก็ข้าวอย่างเดียวพอราคาลงก็บ่ได้ละจบปีนี้ข้าวขายขาดทุนบางคนปลูกลำไยก็ลำไยอย่างเดียวปีหนึ่งเก็บแค่ครั้งเดียวพอราคาปีนี้มามาถึงห้าบาทก็จบละขาดทุนเนี่ยค่ะ ทำให้เราก็เลยเอาแนวทางของ ในหลวงรัชกาลที่เก้ามาว่าดังนั้นเราควรจะมีการแบ่ง ที่ดินของเราให้เป็นสัดส่วน คือไม่ได้ปลูกพืชเชิงเดี่ยวมีทั้งนาข้าวพืชไร่พืชสวนเนาะมีพืชยืนต้นไม้ยืนต้น แล้วก็มีผลผลิตต่างๆมีบ่อน้ำเพราะว่าทางเราเนาะเดี๋ยวก็บอกว่าน้ำท่วมเดี๋ยวก็บอกว่าน้ำฝนแล้งเนาะถ้าเรามีบ่อไว้ในพื้นที่มีการแบ่งสัดส่วนให้ชัดเจนจะได้ปลูกปลูกพืชเชิงเดี่ยวเราก็จะสามารถมีกินตลอดทั้งปี มีผักสวนครัวเนี่ยค่ะแทนที่เราจะไปซื้อที่ตลาดเราก็ปลูกปลูกไว้กินเองเราก็มี ลดค่าใช้จ่ายด้านนี้ลงได้เจ้าพอมีเยอะขึ้นเราก็เก็บไปขายก็ทำให้มีรายได้เสริมขึ้นมาค่ะก็เลย ก็พยายามจะออกไปถ้าถ้าอยู่ธกสรอบนอกเนาะเราก็จะออกไปบอกให้ลูกค้าประมาณนี้แต่มันก็เหมือนสอนจระเข้ว่ายน้ำเนาะจริงๆพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็จะมีความรู้กว่าพนักงานอยู่ละแต่ในตัวของพนักงานถ้าพอบางทีเกษตรกรเป็นผู้ปลูกผู้ผลิตเองอาจจะมองตัวเองบ่ออกบางทีพนักงานธกสอาจจะไปคอยแค่ชี้แนะชี้นำว่าอ่าพ่อควรจะปลูกเป็นแบบนี้เนอะอย่าเจ้า ก็ก็เพื่อจะได้ยึดหลักตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาเนาะจะได้มีกินทั้งปีลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ
คือมีกิจกรรมหลากหลายหน่อยอีเนาะเจ้า
ใช่เจ้าแม่นเจ้า
เอ่อ เจ้าลดความเสี่ยงเรื่องราคาอีเนาะเจ้าเนาะ
ใช่
เพราะว่า
ค่ะ
อันหันตังกรมส่งเสริมการเกษตรเปิ้นก็ส่งเสริมเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ให้กับเกษตรกรเหมือนกันนะเจ้าก็คง
เจ้า
ให้เกษตรกรเปิ้นมีตึงแหล่งน้ำเนาะอย่างน้อยก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเอาไว้ทำในเรื่องของเก็บน้ำไว้ใจแน่แล้งฝนตกลงมาก็อยู่ในบ่อในสระนะเอเนาะเฮาก็
เจ้า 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 เจ้า
น้ำก็บ่ท่วมเอนะเจ้าเนาะอันนี้ก็แล้วก็มีนาข้าวอย่างน้อยต้องมีข้าวกินแล้วมีพืชผักไม้ผลแล้วก็มีที่อยู่อาศัยเนาะอันนี้คือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้าพยายามให้เฮาเปิ้งตัวเก่าได้นั่นเองนะเจ้าอันนี้คือเกษตรทฤษฎีใหม่ส่วนเกษตรผสมผสานนี่ก็คือสุนอะสุนอานกันฮะแม่นกับเจ้า
เจ้า แม่นเจ้า เจ้า เจ้า
ปลูกตึงไม้ผลตึงบางทีเกษตรกรเพิ่นก็บอกว่าเป็นจานๆนี่มันก็ไม้ระดับสูงเอี้ยเนาะเคยไปหันตังใต้เปิ้นสวนลุงนินนะเจ้าเปิ้นเคยมีต้นสูงสุดคือยางนาเอี้ยเจ้าต้นที่ต่ำลงมาก็จะเป็นทุเรียนพ่องมังคุดพ่องเอี้ยเนาะตังใต้เนาะลดหลั่นลงมาแหมน้อยก็จะเป็นส้มจี๊ดต่ำลงมาแหมน้อยก็จะเป็นกล้วยกล้วยตังปุ้นเป็นกล้วยเล็บมือนางเอี้ยเนาะตังใต้นะเจ้าอันนี้เราก็
เจ้า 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 อืมเจ้า เจ้า เจ้า เจ้า
สามารถจะปรับออกมาต้นต่ำต้นเตี้ยเรียดินเนาะพืชหัวก็จะมีพวกมันแม้กระทั่งในน้ำเปิ้นก็จะมีบัวบัวสายเอาไว้แกงเนาะ
อืมเจ้า
อันผักปานเอียนะเจ้าแล้วก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงสปะในน้ำอันนี้ก็คือ
เจ้า เจ้า
เปิ้นก็สามารถบริหารจัดการในพื้นที่ตรงนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะเจ้าอันนี้พยายามเปิ้งตัวเก่าก็คือเปิ้นมีรายได้รายวันรายเดือนรายปีก็สามารถจะ
เจ้า เจ้า
ส่งคืนธกสได้ในบ่กี่ปีอีแม่นกับเจ้า
<laughs> เจ้า
มีอย่างฝากช่วงตายเจ้าเพื่อท่านผู้ฟังเกษตรกรป้าอุ้ยแม่อุ้ยครอบครัวมกเฮาที่ฟังอยู่นะเจ้าในฐานะที่คุณปิยการศรีสุวรรณเป็นพนักงานพัฒนาธุรกิจลูกค้าธกสเฮาเนาะสาขาจังหวัดเชียงใหม่
เจ้า เจ้า
อู้กันเรื่องของด้านชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงธกส เบื้องตัวเก่าจนเชื่อมโยงเรื่อง
เจ้า
เอส เอ็ม เอ อี เกษตรผลิตแปรรูปและสู่การตลาดเป็นผู้ประกอบการรายใหม่เกษตรกรรุ่นใหม่ช่วงตายเจ้าแล้วก็ช่องทางการติดต่อเฮาติดต่อได้ที่ไหนจะได้เพิ่มเติมช่วงตายเจ้า
เจ้า เจ้า ก็คือธกสลูกค้าจะเห็นได้ว่าธกสเราเนี่ยมีทั่วประเทศไทยทุกอำเภออำเภอใหญ่ๆจะมีหลายสาขาก็อยากจะประชาสัมพันธ์ว่าถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจในตัวผลิตภัณฑ์ของธนาคารอยากจะให้ลูกค้าไปติดต่อที่ธกส สาขาใกล้บ้านของท่านผู้ฟังได้เลยเจ้า ของเรายินดีให้บริการไปที่ใกล้บ้านเราที่สุดเจ้า เพราะว่าพื้นที่เขตรับผิดชอบของธกส โดยส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับทะเบียนบ้านเนาะ ก็สามารถเข้าไปสอบถามตัวผลิตภัณฑ์ได้เลยเจ้า
โดยเฉพาะวันนี้เนาะการเบิ้งตัวเก่าตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทำเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานรวมถึงเรื่องของ เอส เอ็ม เอ อี เกษตรธกส ส่งเสริมการเป็นผู้ประกอบการดอกเบี้ยร้อยละสี่ต่อปีแต่อันเองโดยเฉพาะเกษตรกรรุ่นใหม่เนาะก็ลองสอบถามเข้าไปรวมถึงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
เจ้า
เอส เอ็ม เอ อี แล้วก็เว้นน้อยแล้วก็
โก
Go G O แปลว่าไปเนี่ยนะเจ้าเขาก็
เจ้า
จะได้รู้รายละเอียดตึงหมดเนาะพยายามที่จะปรับเปลี่ยนในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงนะเจ้านะเจ้าขอบคุณคุณปิยการศรีสุวรรณพนักงานพัฒนาธุรกิจลูกค้าธกสสาขาจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าก็มีท่านผอ.มาโนชโบองค์เป็นผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนดูแลอยู่นะเจ้าโอกาสหน้าปิ๊กมาพบกันแถมทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกยินดีจะนักปะกันเตื้อหน้าสวัสดี
ได้ เจ้า เจ้า